ดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ข้อนี้ โจทย์บอกว่า ช่างทาสีมวล 60 กิโลกรัมนั่งบนที่นั่งซึ่งคล้องเชือกดังรูป ถ้าเขาออกแรงดึงเชือกจนตัวเขาเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่ง 2 เมตร per sec square จงหาแรงปฏิกิริยาที่ที่นั่งกระทำต่อชายคนนี้ กำหนดให้ที่นั่งมวล 20 กิโลกรัม รูปเป็นแบบนี้ครับ ชายคนนี้ก็นั่งอยู่บนที่นั่งที่อยู่กับรอก โจทย์ข้อนี้ครับจะเป็นข้อนิวตันที่ค่อนข้างจะมองยากนิดหน่อย น้องต้อง ทำ2 step ครับอันที่หนึ่งเนี่ย น้องต้อง คือการที่มีวัตถุ2ชิ้นเนี่ย คือส่วนมากน้องเนี่ยต้องแยกเป็น2 step คือ step แรกเนี่ยน้องเนี่ย คิดทั้งระบบ และ step ที่2เนี่ยน้องคิดแยกก้อน คือมันจะเป็นหลักการเนี่ยเกือบทุกข้อเลยถ้ามีวัตถุหลายๆชิ้นโอเคนะ ในที่เนี่ยก็มีวัตถุหลายชิ้นเช่นกันก็คือ1คือคน2เนี่ยก็คือที่นั่งใช่ป่ะครับจะมีวัตถุ2ชิ้นเช่นกันดังนั้นเนี่ย เราเนี่ยต้องคิดทั้งระบบก่อน พอเราคิดทั้งระบบครับเราลองมาดูถ้าเราคิดทั้งระบบเนี่ย ระบบเนี่ยมีชายคนนี้กับที่นั่งใช่ไหม จึงมีแรงตึงเชือก2แรง แรงแรกคือแรงที่ เชือกเนี่ยดึงมือ แรง2เนี่ยคือแรงที่เชือกเนี่ยดึง อะไรครับดึงที่นั่งใช่ป่ะ และก็มีน้ำหนักของชายคนนี้ กับน้ำหนักของที่นั่งใช่ไหมครับ เราคิดทั้งระบบก่อน ก็จากซิกมา F เท่ากับ ma จะได้ว่า T บวก T ลบ W1 ลบ W2 เท่ากับ m ทั้งระบบใช่ป่ะครับ ก็คือ m1 บวก m2 อ่ะ คูณ a ก็แทนค่าครับ t บวก t ได้ 2t ลบ w1 เนี่ยมวลของชายคนเนี้ยครับคือ60กิโลกรัมใช่ป่ะถ้า m1 เนี่ยคือชายคนนี้ มวล m2 เนี่ยคือมวลของที่นั่ง W1 เนี่ยครับคือ mg ใช่ป่ะก็คือ600 W2 เนี่ยก็คือ m2g ก็คือ200 m1 บวก m2 คืออะไรครับก็คือ60บวก20ใช่ป่ะครับ ก็ย่อมเป็น80กิโลกรัม A คือ 2 เมตร per sec square แทนค่าไป คิดเลขครับต่อไป 2t 600ลบ600ลบอีก200ได้ลบ800 80คูณ2ได้160 800ย้ายไปบวก160ครับได้960หาร2แสดงว่า t เนี่ยต้องเป็น480จบแล้ว คิดทั้งระบบเสร็จแล้ว step ที่2ครับ เราลองมาคิด แยกก้อน เราลองมองที่ชายคนนี้ครับ มองที่ชายคนนี้อันเดียวไม่มองที่ที่นั่งแล้วชายคนเนี้ย มันก็จะมี แรงที่เชือกดึงมือใช่ป่ะครับ มีแรงที่เชือกดึงมือ มีแรงของที่น้ำหนักเนี่ยกดลงมาและก็มีแรงที่ ที่นั่งกระทำต่อชายคนนี้ก็คือแรง N เป็นแรงภายใน แต่จะพบว่าแรง T ตรงเนี้ยไม่มี ที่ไม่มีเนื่องจากว่าไอแรง T ตัวเนี้ยมันเกิดขึ้นจาก เชือกเนี่ยดึงที่นั่งแต่ไม่ได้เป็นเกิดจากเชือกดึงชายคนนี้ ช่างทาสีคนนี้เนี่ยจึงมีแรง T กระทำแค่แรงเดียวคือกระทำที่มือ โอเคนะครับ โดยความเร่งเนี่ยก็เท่าเดิมก็เท่ากับความเร่งระบบใช่ป่ะคือ2เมตร per sec square ก็แทนค่าครับ จากซิกมา F เท่ากับ ma แทนค่าไปเลย T ขึ้นก่อนใช่ป่ะเพราะทิศเดียวกับความเร่ง T บวก N ลบ W1 เท่ากับ M1A T คืออะไรครับก็คือ480ค่าที่ได้เมื่อกี้บวก N ลบ W1 W1 คือมวลของชายคนนี้ใช่ไหมครับก็คือ60คูณ10ก็คือค่า G คือ600นิวตัน เท่ากับ M1A M1 คืออะไรครับก็คือมวลของชายคนนี้คือ60กิโลกรัม A คือ2 60คูณ2ได้120 480ลบ600ได้เท่าไหร่ครับได้ลบ120 N จึงเป็น120แล้วเอา120มาบวกอีกทีก็เป็น240นิวตันนั่นเอง แรงปฏิกิริยาที่นั่งกระทำต่อชายคนนี้จึงเป็น 240 นิวตัน เป็นคำตอบสุดท้ายครับ ข้อนี้โดยสรุปก็คือ จากรูปเนี่ย มันเป็นวัตถุ2ชิ้น ชิ้นแรกคือช่างทาสี อีกชิ้นหนึ่งคือที่นั่งใช่ป่ะครับ ดังนั้นเนี่ย step ในการคิดก็เหมือนเดิมครับ ก็คือแยกคิดก่อน คือคิดทั้งระบบ แล้วก็ คิดแยกก่อน คิดทั้งระบบเนี่ย น้องจะได้ ค่าความตึงเชือกมา พอน้องได้ค่าความตึงเชือกมาเนี่ย น้องก็เอาค่าความตึงเชือกที่น้องได้เนี่ยมาคิดแยกก้อน น้องก็จะได้ค่า n ออกมาครับ เป็น 240 นิวตันนั่นเอง เป็นคำตอบสุดท้าย โอเคนะ เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปเลย